นี่คือจุดเริ่มต้นเรื่องราวความรักของเราสองคน
นี่คือจุดเริ่มต้น เรื่องราวความรักของเราสองคน เจ้าบ่าว โอม หรือเฮง เป็นวิศวกรบริษัทอนาคอน ดับเบิลยู คอร์ปอเรชั่น จำกัด และเป็นคนโสดตอนอายุ สามสิบ บวก
เจ้าสาว ออม เป็นเภสัชกรร้านขายยา และเป็นคนโสดอายุ สามสิบ บวก
เป็นเรื่องของพรหมลิขิต หรือคนบนฟ้ากำหนดไว้ จึงทำให้เราสองคนมาเจอกันผ่านแอปพลิเคชัน แลกไลน์ไว้ติดต่อกันนะครับ
ได้ค่ะ รู้ตัวอีกทีก็คุยกันทุกวัน
สามเดือนผ่านไป ออมดูเป็นคนน่ารัก อัธยาศัยดีจัง ชวนไปกินข้าวดีกว่า ไปทานข้าวกันไหมครับ
ได้สิ ไปทานข้าวที่เซ็นทรัลลาดพร้าวกัน หลังจากนั้นเราได้เจอกันและไปเที่ยวด้วยกันหลายที่ เซ็นทรัลลาดพร้าว เยาวราช ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต กาญจนบุรี เขาใหญ่
หลังจากรู้จักกันมาได้สักพัก ทำให้พอรู้จักนิสัยใจคอกัน
โอม เป็นคนที่เอาใจใส่ อบอุ่น น่ารัก
ออมเป็นคนที่ร่าเริง ยิ้มเก่ง มองโลกในแง่ดี
ชอบอะไรคล้ายๆกัน เช่น อาหารญี่ปุ่น ดูหนัง ฟังเพลง ร้องเพลง
ทำให้นิสัยเราเข้ากันได้ดี จนในที่สุด เป็นแฟนกันนะ
อืม <laughs>
หลังจากคบกันมาได้สองปี โอมตัดสินใจตั้งคำถามสำคัญที่สุดในชีวิต โดยเขียนลงในกระดาษ ด้วยความที่โอมกับออมนั้น เป็นแฟนที่คอยปรึกษาและพูดคุยได้ทุกเรื่อง โอมจึงถามกับออมว่าอยากแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่
ถ้าเจอคนที่ใช่ก็แต่งได้
อยากมีลูกไหม
มีก็ได้ ไม่มีก็ได้
และถ้ามีควรมีตอนอายุเท่าไหร่
ตอนนี้เกินกว่านี้คงเลี้ยงไม่ไหวแล้ว
งั้นเราแต่งงานกันเถอะ
อืม แต่งงานกัน <laughs> ในที่สุดเราก็มีวันนี้
ในที่สุด เราก็มีวันนี้
วินาทีที่เจอกัน เธอทำให้ฉัน ปล่อยใจให้มันลอยไปอยู่กับเธอ วินาทีที่พบเธอ พิเศษเสมอ ขอบคุณที่เธอได้เข้ามา ได้เปลี่ยนโลกทั้งใบ เปลี่ยนไปหมดทั้งใจ ไม่ว่าจะไปไหนก็มีเธอ Monday and Saturday มีกันไป all day ทำให้ความว้าเหวนั้นจางไป แม้เราจะบังเอิญเจอ ถ้าเราตั้งใจรัก และมันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปวินาทีที่เจอกัน เธอทำให้ฉัน ปล่อยใจให้มันลอยไปอยู่กับเธอ วินาทีที่พบเธอ พิเศษเสมอ ขอบคุณที่เธอได้เข้ามา ได้เปลี่ยนโลกทั้งใบ เปลี่ยนไปหมดทั้งใจ ไม่ว่าจะไปไหนก็มีเธอ Monday and Saturday มีกันไป all day ทำให้ความว้าเหวนั้นจางไป